สวัสดีจ้า วันนี้หำน้อย มาเสียหญ้าปลูกผักเลยจ้ะ เสียได้น้อยหนึ่ง เมื่อยจะเฮ็ดบ่ค่อยไหว ปลูกบักถั่วไว้คู่หนึ่ง พอได้กินเจียวข้าวจ้ะ จักสิทันบ่ทัน นี่ผักหอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยจ้ะ แม่คำน้อยปลูกไว้แต่ปีกายนี่มันยังบ่ตายจ้ะ เดี๋ยวสิขุดแปะใหม่ ขุดปลูกใหม่ก็สิงาม ใบใหญ่กว่าเก่าจ้ะ อันนี้ต้นบักขามยักษ์จ้ะ เอฟ ซี คนใดอยากกินบักขามดอง บอกได้จ้านะแม่บักคำน้อยสิเก็บให้ ต้นบักใหญ่จ้ะ อยู่หน้าบ้านก็อีกต้นหนึ่ง โรคบกม่วงสามฤดูจ้ะ นี่บ้านแม่บักคำน้อย บ้านหลังน้อยๆจ้ะ เป็นบ้านสองชั้น ข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนจ้ะ แม่บักคำน้อยก็สิเสียหญ้าออกเบิดเดินนี้เลยจ้ะ ปลูกผักสลัด ปลูกผักกวางตุ้งผักคะน้าจ้ะ นี่จังเราก็จะเห็นแม่บักคำน้อยทำสวนสู่เบิ่งจ้ะ สวนน้อยๆไว้กินจ้ะ อันนั้นก็บ้านหน้า นี่ก็บ้านหน้าเพิ่นมีบักนาวจ้ะ แม่บักคำน้อยบ่ทันได้ปลูกอยู่ ว่าสิไปตอนกิ่งเอาก็บ่ได้ตอนจ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะแม่บักคำน้อยพามาชมสวนน้อยๆของแม่บักคำน้อยจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แม่บักคำน้อยด้วยจ้า สวัสดีจ้ะ